โคตรช็อกเลยครับตื่นบ่ายโมงกว่าครับหิวข้าวตื่นมาแล้วโคตรหิวข้าวเลยเฮ้ยหิวข้าวไหมเฮ้ยถือกันคนละกล้องเหรอเนี่ยอะไรวะ เดินมาแล้วก็ขำอ้วนเป็นไร
มันก็มันชนกัน
เมื่อวานมันเป็นวันที่เกิดเรื่องแบบเยอะแยะมากมายจริงๆเป็นวันที่พี่จอร์จจะจดจำไปอีกนานพอเมื่อคืนหลับปุ๊บแม่งเหมือนสวิตช์ปิดอะตื่นอีกทีบ่ายโมงลงมากินข้าวหิวข้าวชิบเลยอ้วนหัวเราะคิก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 มานานแล้วนะครับ
ที่รักถืออย่างนั้นแล้วเขาก็ถืออย่างนี้
กล้องชนกล้องวิถีปกติของ vlogger
ที่ดันจะเป็นแฟนกัน
ไหนไหนเตี่ยรับอยู่จริงๆพี่ฮ่องเต้มีของขวัญส่งมาให้เตี่ยด้วยรอเตี่ยตื่นก่อนแล้วกัน
ต้องรอเจ็ดโอ้ยหมาไม่ยอม
โอ้ยโก้บ่นอะไร สงสัยบอกว่าอยากไปอาบน้ำเข้าใจแล้วว่าอยากไปอาบน้ำเข้าใจแล้วเข้าใจแล้วครับเข้าใจแล้วครับ Happy after birthday mom
มีด้วยเหรอวันนี้
ใช่แล้วก็เป็นสองวันหลังจากวันแม่ I love you
อ๋อเหรอ
อืม
งง
นี่อะไรกินน่ะ
อาหารว่าง
อาหารว่างในวันที่บ่นหิวปุ๊บลงมาเจอแจ็คพอตอาหารว่าง
ใช่ตื่นขึ้นมาท้องโล่งหิวจนเศร้าอ่ะ
อ้วนไปสั่งข้าวพี่จะไปทำกาแฟโอเค
กินไส้กรอกไข่ดาวไหมมันมีขนมปัง
เออได้นะ
ไส้กรอกที่เตรียมมาจะลวกเส้นมาม่าแล้ว
โอ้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  โอ้ โอ้โอ้โอ้ โอ้โห แพ็กเกจเท่มากพรีเมียมคราฟโซดา อืมเป็นคราฟต์โซดานะครับของมัมเฮมเฮมก็รู้ๆกันอยู่เนาะก็คือกัญชงนะครับเขาเขียนกันว่ากัญชาสายพันธุ์ซาลิว่านะครับกำเนิดโคลัมเบียเม็กซิโกหวานน้อยนะครับไว้ใช้ผสมอย่างอื่นแล้วโอเคเลยกลิ่นลิ้นจี่แบบเยอะอยู่ใครอยากได้อยากโดนก็ไปลองสั่งในเพจมัมเฮมดูได้นะครับทางร้านเขาบอกว่าจริงๆอ่ะเอาไปผสมเบียร์อะไรอย่างเงี้ยอร่อยกว่านะกินออกไม่ได้นะครับก็ถือว่ากินโซดาไปก่อนโซดากลิ่นลิ้นจี่ก็จางๆนะรสจางๆอืมไป
เดี๋ยวพี่ทำ American breakfast ให้ดู
เฮ้ย breakfast เหรอ
breakfast
วันนี้ชิวๆแล้วกันครับเดี๋ยวจะทำข้าวก่อนต้มกาแฟแล้วเดี๋ยวพี่ของเต้เอาฝากของขวัญมาให้เตี่ยเดี๋ยวต้องไป hijack มือถือเตี่ยซะหน่อย <laughs> รอเตี่ยตื่นก่อน
ทำไมเตี่ยถึงได้ของขวัญ
ในวันเกิดแม่เนี่ยเนี่ยถามเจ้าตัวเองเลย
เป็นอันงง งงมาก พี่ห้อง อย่างนี้ก็ได้เหรอ
พี่หอกบอกอะไรวะเนี่ย
เดี๋ยววันนี้อิสระจะออกไปข้างนอกกับครูประทีปนะครับ แต่ก่อนออกเจออีกอันหนึ่งโอ้ย unbox ยังไม่จบไม่สิ้น เมื่อวานดีนะได้พักไปนิดนึง เฮ้ย เสื้อตัวนี้สีตก โอ้ตายเดี๋ยวส่งมาให้สองตัว เอาไปให้มิมบานด้วยดีกว่านะ ให้สติกเกอร์มาด้วยครับ นี่นี่ครับผม ใครสนใจก็จัดไปพร้อมสติกเกอร์ไปหาดูได้ ขอบคุณครับผม ผ้าแปลกๆดีนะ อ๋อ ความแตกต่างมันคือครึ่งต่อครึ่งเนาะกับนี่ เออ เสื้อสองลาย แม่ดูดิเขาบอกเสื้อตัวนี้สีตก
เก๋ดี
ดูผ่านๆแล้วนึกว่าเหมือนกัน ไป เราไปกันเถอะ
มีน้องส่งกาแฟมาให้ครับ ก็ถือว่า art ทำดีเลยนะ แล้วก็นี่มี wax seal ด้วย
อืม
เออ detail ว่ะ ขออนุญาตแกะ
หมายสาร
เฮ้ย ยังไม่ได้ทำอะไรครับ มึงม้วนอะไรมาวะเนี่ย อ๋อโพยเหรอ เราเป็นโรงคั่วกาแฟขนาดเล็ก ทุกเมล็ดในโรงคั่วเราตั้งใจเลือก โอเค ที่มาของชื่อ เก้าสี่เก้าห้า อ๋อ ปีเกิดของสองคน โอเคได้ครับ รักในตัวกาแฟเกิดแบรนด์นี้ขึ้นมา Passion before Fashion นะ โอ้ฟอนต์มันดีนะ แต่พี่จอร์จอ่านไม่ออกว่ะซิดาโมอันนี้เป็นผสมโคลัมเบียไทยแลนด์ medium roast แล้วส่วนอันนี้เราชอบสุดเลยอะซิลินยา
สุธานิการ เอ๊ะ ใครนะ นักนักกีฬาสักคน
<laughs> จากแม่สายใช่ป่ะ อ่านว่าแม่สายหรือเปล่า น่าจะใช่ โอ้ลองนี้ไหม
เอ้ย ลองเลย ลองเลย
ที่จะใช้ตัวนี้มาเป็นหน้าที่เดียวกันกับตัวที่อ้วนชอบตัวนี้
โอเค ตัวกลิ่น
ใช่แล้วลองดูขอบคุณมากมายนะครับ สามารถไปซื้อได้ที่ Facebook ไอ จี เก้าสี่เก้าห้า Coffee Roaster พี่จ๋าตรงช่องทางสั่งซื้อ <laughs> พี่ตกตัว R จ้ะ
สติกเกอร์มันไม่พอ
ใช่จ้ะเลยกลายเป็นร้าน เก้าสี่เก้าห้า Coffee Roaster นะจ๊ะ
โรสเตปนามาสเตเลยจ้า
Roaster Roaster ขอบคุณมากเดี๋ยวจะลองกินดูแล้วเป็นยังไง เดี๋ยวเราว่ากันนะ
มาละถึงแล้วครับ ครูประทีป โอ้โห มีแอร์เรียบร้อยนะ
อ่าชาวบ้าน
ไปเข้าไปดู Community isolation ที่ครูประทีปช่วยทำอุ้ยแอร์เย็นจังเลยอะเตียงกระดาษนะฮะ โอ้อันนี้ก็เป็นพื้นแบบไม้ๆเนาะเตียงกระดาษมาแล้ว มันทำไมมันดูเหมือนจุได้เยอะเลยอะ
เต็นท์นี้ก็ประมาณร้อยยี่สิบคนสองเต็นท์แล้วก็อีกเต็นท์เต็นท์เล็กก็จะได้หกสิบเตียงก็
อันนี้ร้อยยี่สิบเองเหรอ มันใหญ่มากเลยนะ
เต็นท์ละ รวมแล้วสามร้อยเตียงเพราะ
มันดูเหมือนว่าน่าจะได้เยอะกว่านี้
มันต้องวางห่างๆอ่ะเพราะว่าเราจะจัดเป็นมุมครอบครัวมุมคนแก่มุมเด็กจะจัดให้มีพื้นที่ที่จะทำให้มาอ่านหนังสือหรือจะมาเล่นโขกหมากรุก
โอ้ตายตายครูประทีปนี่คิดไปไปไปไกลเลยนะ
โอ้ของอ้วนนี่ไม่เหมือน เอ บี เอฟ แล้วนะ มันดูดีอ่ะ มันดูเป็นฝั่งยุโรปอ่ะ มันไม่ดูเป็นอเมริกัน นี่อเมริกัน <laughs> โอ้ไข่วันนี้ของเราดูดีมากเลยนะเนี่ย
คือที่รักอะกินขนมปังกับแยมใช่ไหม
ใช่ครับ
พี่กินขนมปังกับอะโวคาโดไง มันมีพอดีน่ะ
อืมอ้วนนี่เพื่อสุขภาพนะ
แต่ว่าไข่ดาวกินกับน้ำปลานะ
พี่ก็เพื่อสุขภาพเหมือนกัน
สุขภาพอะไร
สุขภาพแย่ อ่าละลายละลายไว้พวกมึงเว้ย Melt in my mouth ทาบาโก้นิดนึงนะ spice ให้ชีวิตนิดหน่อย ก่อนหน้านี้ที่ทำอ่ะที่ทำให้เจงด้วย คือไม่ได้ทำนานแล้วเสร็จแล้วก็ลืมลืม tempo ของมันอ่ะ นี่กลับมาแล้วอร่อยละ โอ้ อืม โอ้โหละลายฟังเสียงไส้กรอกไว้ฟังเสียงไส้กรอก อืมไส้กรอกมันต้องดังเตราะอย่างเงี้ยจิ้มนิดนึงจิ้มนิดนึง อือโอ้สุดยอดเลย อืม อะไรนะหิวน้ำเหรอ นั่นเหรอมีน้ำส้ม โอ้ตื่นอีกแบบนึง
จี๊ดจ๊าด
อืมทานเนยดีกว่า จริงๆแล้วพี่จอยเป็นคนชอบบาเก็ตมากกว่าขนมปังแบบนี้นะ แต่ว่าไม่ค่อยได้มีโอกาสหาซื้อบาเก็ตเท่าไหร่ เจอไหนดีก็ซื้อนั้น แค่เนยก็เพียงพอ คนอื่นก็จะบอกว่าพอสิ มึงโบกซะขนาดนี้ ต้องพอแล้วแหละเร่ไปแบบ combo นี่แตกๆเลยแตกๆ combo อืม enjoy อีก
อะไรอันนี้กำลังจะทำห้องน้ำเหรอ
อาจะทำพื้นที่ห้องน้ำ
แล้วในโกดังเขาทำอะไรอ่ะ
ไว้ใช้ขยะ ในโกดังเขามีการเช่าไว้แล้วเขาไม่ให้ใช้พื้นที่โกดังไงแล้วก็อันนี้ก็จะเป็นพื้นที่ปลอดเชื้อก็จะมีสำนักงานของบุคลากรทางการแพทย์อยู่ที่นั่นอันนี้จะเป็นห้องน้ำเราจะใช้พื้นที่แบบนี้ได้
อะไรนะ
บุคลากรทางการแพทย์จะอยู่ในห้องนี้เราจะมีระบบกล้องวงจรปิดจะเห็นข้างในว่าอะไรอะไรจะจะตั้งอยู่บริเวณแถวนี้หมด
นี่คือสร้างใหญ่มากเลยนะเนี่ยเต็นท์เต็นท์อะไรอย่างเงี้ย
อาสาสมัคร เต็นท์ใหญ่ใช่แล้วก็จะมีอีกห้องหนึ่ง
โอ้ อันนี้คือการท่าเรือเขาจัดให้หมด
การท่าเรือจัดให้หมดเลยแล้วก็จะเป็นห้องบุคลากรสำหรับเวลาใช้พักแล้วก็ใช้ทำงานห้องประชุมร่วมกันไม่กี่คนอะไรอย่างเงี้ยนะคะแล้วก็เป็นห้องที่สามารถจะมอนิเตอร์เหตุการณ์ในเต็นท์ทั้งสามเต็นท์ได้
แม่ถามนะทำไมไม่ทำตั้งแต่ช่วงคลองเตยคลัสเตอร์
อ๋อก็ขอไง
ขอใช้เวลาใช่ไหม
ใช้เวลา
ก็ระบบราชการนั่นแหละก็ก็จะช้าหน่อยก็ต้องเข้าใจสุดท้ายแล้วก็คือว่าเขาก็ให้ความร่วมมือนะครับ
ก็ต้องเข้าใจก็ต้องเข้าใจ
พี่ฮ่องเต้เขากำลังระเบิดกรุครับพี่จอยก็ไปร่วมประมูลแล้วก็เขาจะเอารายได้ที่ประมูลน่ะส่วนหนึ่งไปบริจาคที่มูลนิธิแม่อิฐก็ถือว่าร่วมด้วยช่วยกัน
ไม่เอานะ นะครับอ่ะหมื่นห้าเร็ว หมื่นห้า เฮียถูกชิบหายจะบ้าหรือเปล่าหมื่นห้าไม่เอาเหรอบ้าหรือเปล่าเร็ว
นี่ โอ้โหกูกูชอบพี่กูขายของมากหมื่นห้าทำไมไม่เอาบ้าหรือเปล่านี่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 อยากชอบโหแต่นี่ดีจริงดีจริงเมื่อกี้พี่จอร์ดโดนไปแล้วอันเดี๋ยวเรามาส่งแล้วเดี๋ยวถ่ายให้ดูทีแรกไอ้เราก็กะว่าเออเฮ้ยเราแชร์โพสต์แกแล้วก็นั่งดูคนสู้กันขำๆว่าคือเวลาเราเอาตัวเราเองไปอยู่ในงานประมูลนะแล้วยิ่งเป็นงานประมูลในสิ่งที่เราชอบแล้วเราเราสนใจนะมึงมือมันจะแบบอ่ะจ้ะอย่างน้อยกูขอเข้าร่วมวะเอาสักไม้สองไม้เสร็จแล้วมีพี่พลพลอีกคนหนึ่งเขาก็สลับไม้กับพี่จอร์ดเลยปัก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 พี่พลพลถ้าพี่พลพลได้ยินเสียงพี่จอร์ดนะนั่นก็คือไม้สุดท้ายของพี่จอร์ดแล้วมัน <laughs> ถือว่า จี จี พี่จอร์ดก็เลยได้มารูปหนึ่งนะครับอันนี้น่าจะมีคนที่ชอบรูปนี้มากกว่าเรา
ทำได้ดีครับ หมื่นหกครับเร็ว
ไอสัตว์แม่งบอกจอร์ดอย่าเฉย
หมื่นหกใครมาหมื่นหกไหมครับ
ท้องแชทน่าจะเริ่มทักแล้วว่าโอ้โหเงียบไปเลยนะจอร์จนะพักก่อนพักก่อนเอ้ยไปชงกาแฟดีกว่าระหว่างรอรูปต่อไป นักประมูลอ่ะมันแบบมือมันจะต้องมีกับแบบเครื่องดื่มอ่ะนะ <laughs> อยู่ดีกูว่าเป็นนักประมูลเนาะนี่เลยนี่เลยตู้เย็น ได้ยินจับแล้วก็กาแฟกาแฟอารมณ์ดีเสียเงินและอารมณ์ดีชุบ นะกูได้ยินเสียงนะบอกแม่งบอกจอร์จอย่าเฉย แล้วกูดเดย์นี่เครื่องดื่มยังไงเครื่องดื่มนักประมูลบอกให้โลกรู้ให้โลกรู้จักว่าจอร์จเด็กเก่าบอร์ดประมูล
อ๋อครูประทีปมาดูห้องน้ำห้องน้ำของตึกนี้ยังไม่เสร็จโรงเก็บขยะนะครับต้องมิดชิดของเสียที่เกิดจากที่นี่คือของเสียที่อันตรายเป็นของเสียติดเชื้อทั้งหมดต้องแบบดูแลให้ดีนะโอ้โหอย่างนี้จะขึ้นมายังไงอะแม่ อันนี้ไม่ใช่ห้องน้ำเหรอใช่สิห้องน้ำจะขึ้นไปยังไง
มีบันไดอ่ะมีบันไดที่จะขึ้นมาตรงนี้เข้าห้องน้ำ
เพราะมันเรื่องใหญ่มากเลยนะถ้าแบบไม่ได้การท่าเรือช่วยนี่ไม่ได้เลยนะหม้อไฟตั้งใหม่เลยนะครับดูสภาพนี่เอี่ยมเลยนะเอี่ยมอ่องเลยอะไม่ได้เปิดง่ายๆเลยนะจริงจังมากหม้อไฟวางใหม่ระบบกำจัดของเสียครบวงจรมันไม่ใช่ง่ายๆเลยนะต้องเอาการไฟฟ้ามาลงเนี่ยใช่ไหม
ใช่ใช่
เออ ห้องน้ำอีกมุมหนึ่งนะครับ
ระบบห้องน้ำอ่ะไอ้นั่นที่สุด
เป็นสองอาคารติดกันอันนี้เป็นอีกห้องหนึ่งมีทั้งหมดนี่สามเต็นท์แล้วนะโอ้แต่จริงๆอ่ะคิดว่าเตียงน่าจะเบียดกันได้เยอะมากนะแม่น่าจะรับคนได้เยอะกว่าที่คิดนะ
แต่เรา โรคโควิดอ่ะเราต้องวางระยะห่างไว้ด้วยไงถ้าหากว่าเอาติดเกินไปเนี่ยมันจะมีปัญหาเรื่องการแพร่ระบาดเชื้อของคนหนึ่งอาจจะเป็นเชื้ออีกอย่างหนึ่งน่าที่จะให้ห่างอย่างน้อยๆอ่ะสามเมตรอ่ะ
ก็ให้แพทย์เขาวินิจฉัยแล้วกันถึงเวลาจริงคนป่วยมันอาจจะล้นไงครูประทีปเขาก็ได้แต่วางคอนเซปต์ไว้ก่อนสรุปครูประทีปเป็นอะไรที่นี่
ประธานคณะทำงานค่ะเพราะว่าการท่าเรือเนี่ยเขาจัดเต็นท์ให้ทั้งสามเต็นท์แล้วอุปกรณ์
สถานที่ทุกอย่างเหมือนเป็นแบบโปรดิวเซอร์ใหญ่และเราก็เหมือนเป็นคนลงมือทำหน้างาน
ใช่ค่ะ
เนี่ยครับก็มันจะเกิดขึ้นไม่ได้อะ <laughs> ถ้าไม่ร่วมมือ
ความร่วมมือร่วมแรงกันระหว่างทั้งภาครัฐภาคเอกชนแล้วก็ภาคประชาชนในชุมชนก็มาช่วยกันเพื่อที่จะหยุดยั้งการแพร่ระบาดโควิดในชุมชนให้ได้ค่ะ
นะเออ เออเนี่ยอิสระพูดติดๆเหมือนใครก็เนี่ยไม่ต้องดูไกลครูประทีปเนี่ยแหละ <laughs> พูดจังหวะเหมือนกันเป๊ะเลยแม่ลูก
สบายตัวแหละสรุปได้งานที่ห้องมาสองงานพูดจริงๆเลยนะงานหนึ่งอะตั้งใจเราเข้าไปดูไลฟ์ปุ๊บแล้วเห็นอันนี้แวบๆอะเฮ้ยเชี่ยมีอันนี้ด้วยเหรอมันเป็นงานยักษ์คู่เอาไว้แขวนเสาบ้านเป็นแบบแคนวาสแนวตั้งอย่างนี้แล้วชอบมากเห็นในบ้านแกมานานมากเวลาไปบ้านแกก็จะเห็นแล้วแบบ สีแม่งก็ทางเราและอีกอย่างหนึ่งสำคัญเลยคือมันเป็นงาน paint มันมีแค่ชิ้นนั้นอะพอเห็นในไลฟ์ปุ๊บก็คือกูต้องเอาต้องเอาให้ได้ทีนี้นักประมูลจอชอะก็เข้าไปแล้วก็เจอรูปหนึ่งเป็นรูปสัตว์สี่หัวแล้วก็ compose ดีมากสีสวยมากแต่ว่ามันเป็นงานปริ้นใช่ไหมไอเราก็แบบเหมือน warm สนามไงแบบที่เล่าให้ฟังอะระดับนักประมูลอะมาแล้วมันก็ต้องแบบเออมีสักนิดสักหน่อยอะแต่เลี้ยวรถไม่ทันอะนะ เลี้ยวรถไม่ทันนึกว่าเขาจะเติมมาอีกไม้ก็เลยได้สองงานเพราะว่ายักษ์คู่คือยังไงเราก็งัดจนเอาอะฮะ
ยังไม่เสร็จเหรอ
ยังไม่เสร็จอ่ะล้างตั้งแต่เช้าแล้วเนี่ยยาย
โอ้
ใครปล่อยคิวเนี่ยโอ้จังหวะสุดยอดมากเลยเนี่ย
จังหวะสุดยอดมาเห็นทำความดีดูพี่เขียวยิ้มเลยอะ
ตั้งแต่มาอยู่เนี่ยเพิ่งจะเคยเห็นล้างถ้วยครั้งแรก
โอ้โห
ล้างตอนที่ไม่อยู่
พี่เขียวรู้ไหมว่าเวลาพี่เขียวหยุดไปเที่ยวอ่ะจนคือมือหนึ่งล้างจานนะ
เออเหรอโอเค
เออโอ้ช่วงนั้นโอ้โหจานนี้จะสะอาดสดใส
แต่ตอนนี้น้ำจะท่วมแล้ว
ใช่ตอนนี้น้ำจะท่วมแล้ว เอ๊ะเดี๋ยวพี่จอจะขึ้นไปไลฟ์ครับวันนี้วันพักผ่อนไลฟ์แล้วก็วาดรูปแลกกันสัตว์แล้วก็น่าจะไม่มีอะไรแล้วล่ะครับไปขึ้นมาข้างบนกันดีกว่า
ตรงนั้นเราไม่มีบุคลากรเยอะไงแต่เราต้อง
นั่งวางแผนอีกแล้วครับกำลังจะหาแรงงานหาแรงงาน downline เพิ่ม
มิจฉาชีพ production
วิชาชีพ production แม่อยากได้คนก็เนี่ยแหละครับมาขอมิจฉาชีพ
มามาตรงนี้
มงกุฎเพชร
มงกุฎพูดแล้วเนี่ย
มงกุฎทูตมงกุฎทูต
เป็นเอกด้านการหาแรงงาน
เราติดต่อไปทำใจไว้เลย โดนค้าแรงงานแน่นอน
เตีย
ยัง
มีนี่นี่นี่ขอใช้คอมเตียหน่อยพี่ฮ่องเต้เขาฝากของขวัญมาให้เตียเดี๋ยวตั้งตั้งตั้งถ่ายเตียไว้นี่นี่เตียเตียนั่งไว้เตียนั่งไว้
อ่ะ
เราต้องหาทางเอารูปมาเข้าในนี้ก่อนเดี๋ยวรอดูเลยเดี๋ยวรอดูเลยเปลี่ยน
อ่ามา
wallpaper เปลี่ยน wallpaper พี่ฮ่องเต้ฝากรูปนี้มาให้เตียทีนี้พอรูปมันเป็นดิจิตอลใช่ไหมเดี๋ยวก็รู้สึกว่าโอเคงั้นก็มาเปลี่ยน
อืม อืม
wallpaper ให้เตียไงเตียจะได้เห็นรูปนี้ตลอดไง
picture ที่วาดเองอ่ะ
ใช่
เอออ๋อเออสวยสวยสวยเออสวย
นี่ เห็นไหม เห็นไหม
อืมอืมอืม
นี่นี่นี่
โอ้สุดยอดสุดยอดมา
จริงๆมีตัดมาเฉพาะกวนอูใส่มือถือด้วย
พอเลย
ถ้าเตียจะเอานะ
อืมอ้าวสวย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  thank you มา
วันเกิดแม่พี่ฮ่องเต้ให้ของขวัญเตีย
อ๋อโอเคเจ๋วมากสุดยอดมีพันนิ้ว
<laughs> ก็วีพันนิ้ว <laughs> ไปขึ้นไปข้างบน
เฮ้ยกลับมาบ้านแล้วครับโอ้กาลิกเกาหลีมีคนส่งมานี่ร้านนี้ครับ ชิก้าส่งมาตอนที่ผมไม่อยู่พอดีโอ้โหน่ากินหมดเลยอ่ะโอ้โหเสียดายนะเนี่ยไก่มันจะไม่กรอบแล้วนะฮะเพราะว่าส่งมานานนะครับ อืมนี่อันนี้ไก่แซ่บนะครับไก่กาลิกอันนี้ก็ไก่ซอสเกาหลี กาลิกแล้วกันนะสายกระเทียมอยู่แล้วแต่อันอื่นเดี๋ยวชิมหมด กาลิกครับ อืมถ้าร้อนๆนี่อร่อยแน่เลยอืมอืมมันไก่กาลิกเผ็ดนะโอ้ อืมสบายไก่แซ่บ อืม น่าเสียดายไม่กรอบเขาส่งมาตอนผมอยู่ข้างนอกอ่ะอืมต่อไปก็ไก่เกาหลีอืม อืมรสชาติดีหมดเลยเนาะใครอยากได้อยากโดนก็ไปตำกันนะครับแนะนำใช้ได้ใช้ได้โอ้เสียดายอยากกินร้อนๆอ่ะ อืมต่อ
โจทย์วาดแลกกันสัตว์ประจำวันนี้ได้แก่ไคเมราคนฟู ของพี่จอร์จเป็นอย่างนี้ครับพี่จอร์จก็ยังคงมีปัญหากับ iPad ครับรู้สึกว่าตัวเองเหมือนไม่ได้ใส่กางเกงในออกจากบ้าน <laughs> แต่แล้วอื่นใดชอบเองวาดงูนะรู้สึกว่าเออตัวเองวาดงูสวยดี <laughs> วาดให้สนุกนะพวกมึงเจอกัน